ว้าวที่นี่มันมีตู้กดน้ำกดได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีกเลยพวกเธอ อะไรอ่ะพวกเธอ เฮ้ยไปไหนได้เนี่ย ทางขึ้นโอ้มันตัน นั่นมันอะไรนะ โอ้ my god รีบหนีไปแล้วเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องหนีไป อันนี้ก็คือเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้ อ้าวไม่นั่นอ้าวจะหนีอ้าว ตายเลย รอบนี้จะได้หรือเปล่าโอ้ยคิวโอเค ด่านต่อไป เนอะ หลอนหลอนฉันเตรียมทางนู้นไปให้หล่อนแล้วหล่อนไปได้เลยทำไมอ่ะ ทำไมเนี่ยคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทางนี้เหรอพวกเธอ อ้าวที่หมายทางนี้ จริงด้วย โอ้นี่น่าเป็นคนไทยให้เบอร์ไว้ด้วยเดี๋ยวกูโทรแม่งเลย รอบนี้ฉันไม่ยอมหรอกอุ้ยกดไหน โอเคผ่านมาได้ค่ะ อันนี้กด B B กด O C Y โอเคเรียบร้อยค่ะ โอ้ตายหาแล้ว อุ๊ยรอดมาได้ ด่านต่อไปนี่มันเป็นด่านโอ้โห ทำไมอ่ะนาย ทำไมอ่ะอ๋อห้ามตกลงไปวะ ใช่ปะ นี่ไงชิบหายห้ามตกอีดอกไม่บอกกู เฮียกูกระโดดลงไปซะงั้นกูโง่มากเนาะเขาไม่ให้กระโดดลงโห คือตกไปแล้วจะตายแล้วกูก็เสือกกระโดดไป ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอเค โอ้ฉันเจอนายอีกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซอมบี้ซอมบี้ ป่าครั้งนี้ฉันต้องรอด มันหน้าคนนี่อีฉันเสียหน้าคนมันจะกัดฉัน โอ้ยคิวคิวโอเค แต่แผบกูไปกด subscribe มึงหรอกมึงนี่ทำให้กูตาย งงงโอ้ย ฉากนี้คือรถไฟไปวะมันต้องเป็นจากกูอ้าวถูกโอ้โห โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยฮะ มึงใครเนี่ยหล่อนักนะ อุ้ย ไป อีดอกพากูตายห่าเลยเห็นไหม กูไม่ยอมหรอกไม่ยอมไม่ยอม บอกได้คำเดียวตาย ชิบหายกูจะได้ปะ ชิบหาย เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่มึง โอเค กดคิ้วโอ้โหผ่าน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 โอ้ แพ้แล้วผ่านเหรอฮะแพ้แล้วผ่านแล้ว อ้าว จะกรีดทำไมเนี่ย มือมนุษย์ยักษ์ จังหวะนี้ฉันเดินไกลค่ะ ทางนี้ไปได้ไหม โอ้ทางนี้ไปได้เฉย เธอรอน โอ้โห โอ้ยากพอเลย ขึ้นบันไดเปียบ
โอ้นั่นมันเงา เงาอะไร โอ้ my god
เกือบไปแล้วสิมึง ตืด ตืด ตืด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 
โอ้ชิบหายกูตายห่าแล้ว
ตายแบบท่านางงามมาก โอเคกระโดดเข้ามาในรถไฟแล้วไงต่อ โอ้ทะลุมา ชิบหาย แฟตแพท แฟตแฟตมันอ่านว่าแฟตแฟตแฟต แฟตแพท แฟตแพทโอ้ยเดี๋ยวชิบหาย โอ้ยชิบหาย โอ้ย my god กดคิวค่ะไปได้ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 กูหล่นมาไหน เมื่อกี้ยังจะไม่ได้ทันจะได้ภาคเลยดอก โอ้ยครับ กระโดดมาแล้วละ เอ้ยเกือบลืมเซฟอีดอกเกือบตายไหมนะ ตายก่อนตายก่อน บอกเธอดูสิฉันนำแล้วอ่ะ ฉันไม่ยอมหรอก อีโอ้โหแดกข้าวไม่ลงกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ไปไหนอ่ะ เช็ดเอ้ย อะไรไปไหนพวกมึง เดี๋ยวเธอฉันต้องไปไหนเนี่ย ฉันต้องหาอีกโอ้โห เข้าทางลิ้นมันหรือเปล่า โอ้โหนี่ไง ประเด็น
ช่วย
หลังจากที่รถไฟ เกิดอุบัติเหตุแล้วตายห่าเลย เมื่อกี้ตายเลย กดคิว ไปแป๊บนึง มือเปิดโอ้ชิบหายตายเลยโอ้ ชิบหายคิวกดคิวอันนี้กด B B B โอเคโอเค ทะลุมาถึงไหนเนี่ย ด่านต่อไปฟลิกและแอนวิญญาณฟลิกจ๋าฟลิกจ๋า ฟลิกจ๋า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 คิวโอเค ด่านต่อไปด่านสไลด์โลโลอันนี้อะไร ฉันว่านี้แน่นอน ใช่ แน่นอนค่ะอันนี้นะดิฉันขอตอบค่ะว่าอันที่3ค่ะ โอ้ยทำไมอันนี้ไม่ได้อ่ะ โอเคเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ ชัวร์
โอ๊ยอันนี้อะไรโอ้โห รถไฟขาด
โอ้ยอันนี้ ไงอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนเนียนเนียนอ้าวทางสว่าง ปิ้งชวก ตกมาที่ไหนกันเนี่ยพวกเธอ โอ้ยตรงหนูฉันต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหทำไมมันง่ายขนาดนี้ ง่ายไปเถอะอุ๊ยยากจัง ฉันไม่บอกว่าง่ายแล้วพวกเธอ
อ้ายคุณแก้ว อ้ายคุณแก้ว อ้ายโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เจ็บเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าเอ้ย โอ้โหอันนี้ยอมรับว่ายาก ยากแต่กูต้องทำให้ได้ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหชีวิต ตั้งสติค่ะกดวี เฮ้ยเฮ้ย อย่ากระโดดพยายามเดินค่ะ นั่นไงบอกแล้วให้ตั้งสติแล้วก็ B กด B กดเขียว Q1 A2 โอ้โห ยังไม่หมดอีกเมืองนี่จะสร้างกระกระหนาแฟตแพด โอ้โห ทุเรศ ชิบหายทุเรศมาก โอ้ เดี๋ยวจะอะไรบนหัว โอ้โห น้ำอร่อยมาก โอเค เรียบร้อยผ่านมาได้แล้วพวกเธอ ฉันจะขึ้นไปแล้วอันนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครนำฉันเลย โอ้ my god ท้องฟ้าสีแดง ยังไม่หมด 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 เขาบอกว่าให้เก็บรถใช่ไหม เป็นรถไหม ใช่ไหม โอ้โห ชิบหายใช่ด้วย พวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปไง อ้าว เห็นไหม ช้าชักช้าลีลาลีลา ลีลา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 ลีลาลีลา ลีลาลีลีลา ลีลีลา เขียวตายห่าเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยพวกเธอ กดค่ะ ฉันจะขับรถที่ดูพวกเธอ ฉันคือแชมเปี้ยนในการแข่งรถ แป๊บนึงแป๊บนึง กดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เอ้ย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  โอ้โห ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มันจะเร็วมากเลยนะ อย่าเพิ่งเร็ว อย่าเพิ่งเร็ว เอือบเอือบ โอ้โห โอ้โห ตรงจังหวะนี้เมาส์สั่น เมาส์สั่น มือสั่นด้วยพวกเธอ ฮิว ฮิว เฮ้ย โอ้โห แฟตแพบจะสร้างเล็กยาก โอ้โห กว่าจะเดินถึง กระโดดอีก โอ้ บางอาจารย์ บางอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยว มึงหยุดก่อน มึงหยุดก่อน เฮ้ย ตั้งสติค่ะ ขับรถตั้งสติค่ะอีดอก โอ้โห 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 เหี้ย เอื้อ เอื้อ ทำไมยากขนาดนี้เหี้ย อุ้ยคลิว โอ้โห โอ้โห ชิบหาย มือ hand hand wash your hand ล้างมือของเธอ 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 ล้างมือกันเลย โอเค ชนะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนะแล้ว ดีใจอ่ะ ไปรับรางวัลซะหน่อย ฮะ ขอถ่ายรูปซะหน่อย รางวัลนี้เป็นของ นางซาร่ามิเยอร์นะคะ เฮ้ย เราโอเค เราทำเรียบร้อย เอาเธอ ไลฟ์แพดกับเธอ โอ้ my god ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย